เอ้ยไอ้ไม้ไม้ไม้อย่าเพิ่งไปขอขอทีนึง
พันมั่ง
อ่ะเซฟเร็วเร็ว
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ
เฮ้ยทำไม ทำไมมันเงียบกริบเลยวะ
กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
แน่จริงก็ออกมาดิ เฮ้ยจับมันด้วยพวกเรา
ตัวพี่ต๋องตัวพี่ต๋องตัวพี่ต๋อง
สองตัวตัวมันเลย ตัวตัวมันเร็วสอง
ตัวตัวเลยต๋องพี่ต๋องเลย
สองตัวตัวเอ้ยแพ้พี่ต๋องว่ะ
อ่ะรอบรอบนี้ให้พี่ต๋องตัวตัวเซฟจริงๆมามา
อ่ะให้ตัวพี่ต๋องตัวตัวจริงๆแล้วไม่แกล้งแล้วมามามา อ่ะแล้วตีกูทำไม
เซฟไว้เซฟ
นะ
ร้อยสองร้อยสามร้อยบ้างมีหกร้อยเดียวก็เป็นพันมั่ง
นี่นี่เอ้ยไอ้ไม้ไม้ไม้อย่าเพิ่งไปขอขอทีนึง
ชวนหน่อยชวนหน่อย
อ่ะได้ได้เดี๋ยวชวนเดี๋ยวไม้เข้ามานะ
เข้ามาทำไม
เออนี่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 ไม่ไม่นานไม่นานได้ปะ
ได้ละ
ลงมาลงมาลงมาตองลงมา อ่ะเซฟเร็วเร็ว เอ สักรอบนะ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ
เฮ้ยทำไม ทำไมมันเงียบกริบเลยวะ
กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
อู้ เฮ้ยทำไมมันเงียบอย่างวะมันกริบเลยอะ โล โลมีใครอยู่ไหม
พี่วีเซฟเซฟส่ง stream นะเมื่อกี้เซฟตี snipe นะ
เอางี้ เซฟ พี่มีศักดิ์ศรีพอพี่ส่งใจร้าวไปก่อน
เดี๋ยวพี่จะต่อให้ใช้เสือสองตัว
ดวลเลยดวลเลย พวกพี่ยืนดูเอาดิ
เซฟพี่มีเสือสองตัวเซฟพี่มีเสือสองตัว
เอาดิ ไอ้ตอง
เซฟพี่ได้ฟ้าฟ้าพี่ขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเซฟมิกเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ย
เฮ้ยเซฟตีพี่วีทำไมอ่ะ
เฮ้ย
พี่เซฟ
อุ้ยยังมือลั่น เฮ้ยคนเดียวมันเอาจัดเลยว่ะไหวปะเนี่ยอ่ะส่งพี่ต่องไปดวลมาแน่จริงก็ออกมาดิ เฮ้ยจับมันด้วยพวกเรา
ตัวพี่ต๋องตัวพี่ต๋องตัวพี่ต๋อง
สองตัวตัวมันเลย ตัวตัวมันแล้วสอง
ตัวตัวเลยต๋องพี่ต๋องเลย
สองตัวตัวเอ้ยแพ้พี่ต๋องว่ะ เซฟแพ้พี่ต๋องเหรอ
ไม่ได้แพ้แต่ว่าจะล้ม ล้ม ตัวที่ล้มสามตัวต่างหากอ่ะ
เฮ้ยพวกพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเซฟตาฝาดหรือเปล่า โอ้โหมึงยังเอามังกรใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยจับอีกแล้วเว้ยจับอีกแล้วจับอีกแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่เซฟแข็งเซฟแข็งเซฟ
เอ้ ยเอาไอ้ต๋องยิงเหรอ
อ่ะรอบรอบนี้ให้พี่ต๋องตัวตัวเซฟจริงๆมามา
อ่ะให้ตัวพี่สองตัวตัวจริงๆแล้วไม่แกล้งแล้วมามามา เอาจริงให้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 ตัวตัวจริงต๋องเอาจริงนะไม่ช่วยนะ ไอ้เหี้ย
เซฟว่าเซฟตัวตัวชนะพี่ต๋องไหม
เออเอาเดี๋ยวเอาดิพี่แบบมันไส้พี่ต๋องมานานแล้วพี่ไม่ยุ่งเลยพี่ยืนดูอะ
เฮ้ยเฮียฟิกว่ะฟิกว่ะฟิกว่ะเฮียฟิกว่ะ
ulti ดิเซฟ ulti
เซฟมันตีพี่เซฟ
ulti ดิเซฟ เซฟเซฟ มึงโอ้โหมึงจะตายแล้วมึง ulti โอเคเราเป็นเพื่อนกันโอเคป่ะเซฟ
อยู่ด้วยกันเซฟอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
โอเค
โอเคโอเคงั้นพี่ย้ายฝั่ง
แล้ว
ถ้าเซฟ
แล้วอยู่
ขอพักแป๊บนึง
ตีพี่พี่ถ้าเซฟตีพี่พี่ตีคืนนะ
เออ เอาอยู่ด้วยกันเอามังกรไหมเซฟมามังกรด้วยกันเร็ว
เนี่ยมาก่อนเซฟเซฟ
มามามา มามังกรด้วยกันเอ้ยเราจะตีพี่ทำไมอะ
เฮ้ย skill มา skill หรอ skill หรอ skill หรอ นี่คือการเตือน
ไม่
วิสาดเกมมิ่งช็อปเติมเร็วตอบไวให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง add ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอดวิสาต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม นอกจากเติมเกม RoV แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ ส่วนผู้ชมสาย พี ซี หรือคอนโซลก็มีบัตรเติมเงินขายที่เว็บสามารถเอาไปซื้อหรือเติมเงินเกมอื่นๆได้ทุกเกม
อ่ะเราตีคนทำไม
เฮ้ยเซฟ
ไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยเซฟเกียร์อ่ะ
ไอ้เซฟมึงเกลียนอ่ะไอ้เหี้ยมึงเกลียนนี่คือการสั่งสอน บอกว่าเป็นเพื่อนกันไงล่ะ เอ็งเหลี่ยมนี่หว่า
เซฟไม่อยากมีเพื่อนเป็นพี่กับพี่วีหรอ
เออพี่อุตส่าห์ไม่ทำ
เอแต่ว่า แต่ว่าจริงๆอ่ะตัวพี่เป็นฝั่งตรงข้ามไงแต่ต้องล้มสามตัวก่อนไง
ไม่ก็ตอนนี้เราจะเป็นเพื่อนกันแล้วแบบให้เซฟดวลพี่ต๋องโอเคป่ะ
โอเค
ไอ้แบบให้ลุงพี่ต๋องเลย
โอเค
อ่าอ่าอ่าโอเคมามาเรามาอยู่ฝั่งนี้ เอาเลยเอาพี่ต๋องเลยเออเอาเลยเอาเลย
มาตีใส่พี่ต๋องเลยเฮียคนนี้
เออเอาเลย เอาเลย
เออเออ
เออเฮ้ยพี่ต๋องฟิกแล้ว
เออเซฟ พี่ต๋องฟิกแล้วเซฟฟิกตามดิ
ไม่ไม่เซฟมานี่มานี่ก่อนจับแยกก่อนมานี่มานี่
แม่งตีลังกากลับมาด้วย
เอาไปเอาให้เอาให้เอาให้
เซฟดูดิเซฟเซฟพี่ต๋องอยู่นี่เซฟ
เอาเลยพี่ต๋องอยู่เอาเลยเอาเลยเซฟเอา
พี่บังพี่บังพี่ดับพี่ดับพี่ต่อยแล้วเซฟพี่บังแล้ว
เอาเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอย่าไปตีเลยมันเสียมันเสีย
เอ้ ยมันแถมไหมแถมมันแถมไอ้ยมันแถมอีกแล้วนะไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้แซมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอาหมาไปกิน เซฟจะหนีไปไหนกลับมา
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไหนบอกเป็นเพื่อนกันไง ไอ้เหี้ยเซฟพี่เป็นพี่มึงด้วย
เออเซฟทำให้ความไว้ใจพี่บีหมดเลยนะเมื่อกี้รู้ป่ะ
แต่ว่า เซฟขอดูด
เซฟตีพี่ทำไมอ่ะเซฟตีพี่ไหม
แค่ดูดซับเอาพี่เข้าตัวไงแบบเอาพี่มา
คือมึงห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยที่กูยืนอยู่ใกล้มึงแล้วมึงแบบจะตีกูเนี่ยเอาแบบไม่ไม่ไม่ตีพี่ได้ไหมไม่ตีพี่ได้ไหมอันสุดท้ายแล้วป่ะ
มาแค่จับพี่
เซฟเอามาฟ้าดิ
เออ
โอเค
ไม่ให้
มามังกรด้วยกันเซฟ มึงมึงเล็งอยู่
เซฟพี่ตองเซฟเซฟพี่ตองมาได้เซฟเข้าไปเซฟ
เออพี่ต๋องอ่ะพี่ต๋องอ่ะพี่ต๋องอ่ะมึงหาดิเออเออ
เออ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 
เออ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 แยกก่อนกรรมการแยกแยกแยก
เย้โคนเก่งไม่ไม่ตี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 
ไม่ตีไม่ตี
ไม่ตรงไม่ตรง
มัน ไอ้มันยิงหัวมึง
ยืนยืนด้วยกันอย่าอย่าขยับ เฮ้ยเซฟบอกว่าอย่าขยับ
ยอมยังเซฟพูดยอมแล้วยอมเลิก
ยังไม่ยอมอ่ะ
เย้
อ่าให้เลือกเองนะจะยอมหรือไม่ยอมให้โอกาส
ก็ยังไม่ยอมแหละ
โอเค
เซฟตัวตัวพี่เดียวมา
สู้สุดใจใช่ป่ะ
เซฟตัวอะไรพี่เดียว
เออสู้กับลำพี่ไหมเดี๋ยวป่ะ ไหวป่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่นะ
เดี๋ยวพี่ขอโทษสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่พี่ก็ด้วย
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมไอ้เหี้ยความจังไรมันอะ
เฮ้ย เฮีย เฮ้ยเซฟเกินไป
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงแม่งจังไรจริงว่ะ
ได้รู้บ้างว่าพี่เวีย
อะไรนะ
เนี่ยโดนลูกหลงไปด้วยอ่ะโดนลูกหลงไปด้วยอ่ะ
โอ้โหกูโดนลูกหลงเหรอกูยืนอยู่โคตรไกลเลยเซฟ
โดนลูก
มึงเรียกลูกหลงเหรอ มึงตั้งใจเว้ย
โดน
คือ
โดนลูกหลงไอ้เหี้ย
ลูกหลงก็คือตัวผมไงลูกหลงอ่ะ
กูชอบมาโดนลูกหลง
ลูกหลงเหี้ยอะไรกูยืนโคตรไกลเลย
The battle will be over soon.
เออจัดการแมม แล้วเราไปจบเกมเอ้
นี่ไงโทษของคนที่โกงเซฟจำไว้
ย จบเลยจบเลยพวกเราจบเลยเซฟแพ้แล้ววิกเดฟฟิตแน่
ปิดเซฟปิด
วู้เซฟแพ้เว้ย
เฮ้ย
เซฟแพ้พี่สอง
สามคนสู้ไม่ได้โอ้ย
โอ้แค่สามคนก็สู้ไม่ได้
เฮ้ยคาบอพี่คาบอคาบอพี่นี่นี่นี่
My control over the dimensions.
อ้าวกูตายจริงอะ อุ้ยไม่ตายด้วยว่ะเฮ้ย
กดลูกหลงไป
ชอบนะลูกหลงมึงอะลูกหลงมึงไกลมากเลยนะ
ขอเอาคืนอีกเกมหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
แต่ขอเอาคืนอีกเกมหนึ่งอ่ะ
เอาเปล่ากล้าเปล่า
มาดิ
เอามาดีด้วยเอาตัวอะไรเซฟเดี๋ยวนะขอดวลเซฟแบบ
โอเมน
เดี๋ยวมึงเหลี่ยมกูด้วยการกดแวนนะ มันไม่ต้องออกเกมไอเซฟไหนไหนบอกโอเมนไง
พี่เวโง่เองดิ